วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นศึกป่วนก๊วนต้าวเหมียว เกมนี้เป็นเกมค่ายเดียวกับเกมเหมียวระเบิด และเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Love Letter ตัวเกมจะวัดกันที่ใครเป็นผู้ที่เหลือรอดคนสุดท้าย หรือใครที่ถือการ์ดเลขสูงสุดก็จะเป็นผู้ชนะ เกมนี้แนะนำอายุที่ เจ็ด ปีขึ้นไป จำนวนผู้เล่นตั้งแต่ สอง คนและสูงสุดถึง หก คน ระยะเวลาในการเล่นประมาณ สิบห้า นาที เปิดกล่องมาจะพบกับคู่มือ หนึ่ง เล่ม การ์ดเกม ยี่สิบเอ็ด ใบ ประกอบด้วย การ์ดหมายเลขศูนย์ การ์ดหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นใหญ่ หนึ่ง ใบ การ์ดหมายเลขหนึ่ง การ์ดหมอปลาพยากรณ์ ห้า ใบ การ์ดหมายเลขสอง การ์ดกับดักหนู สาม ใบ การ์ดหมายเลขสาม การ์ดกระต่ายหมายฟัน สาม ใบ การ์ดหมายเลขสี่ การ์ดกระดองป้องกัน สอง ใบ การ์ดหมายเลขห้า การ์ดงูจงงง สอง ใบ การ์ดหมายเลขหก การ์ดมะหมาขาขุด หนึ่ง ใบ การ์ดหมายเลขเจ็ด การ์ดแมงมุมสุ่มโยน หนึ่ง ใบ การ์ดหมายเลขแปด การ์ดปูเสฉวนแลกบ้าน หนึ่ง ใบ การ์ดหมายเลขเก้า การ์ดไม่ใช่สัตว์เลี้ยง หนึ่ง ใบ และการ์ดหมายเลขสิบ การ์ดราชาต้าวเหมียว หนึ่ง ใบ โทเค็นมงกุฎ เจ็ด ชิ้น ต่อมาเราไปดูวิธีการ set up เกมกันเลย เริ่มจากวางโทเค็นมงกุฎ เจ็ด ชิ้น ไว้กลางโต๊ะ สับการ์ดทั้งหมดจากนั้นให้แจกให้ผู้เล่นทุกคนคนละหนึ่งใบ และวางที่เหลือไว้เป็นกองจั่ว สุ่มหยิบการ์ดในกองจั่วหนึ่งใบ วางคว่ำไว้ข้างๆกองจั่ว แต่ถ้าเล่นสองคน สุ่มหยิบออกมาสามใบ และให้วางการ์ดหงายหน้าขึ้นสองใบ คว่ำหนึ่งใบ ต่อมาเราไปดูวิธีการเล่นกัน เริ่มจากผู้เล่นคนแรกจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นเลือกเก็บการ์ดไว้หนึ่งใบ อีกใบให้เพื่อนๆวางหงายการ์ดไว้หน้าตัวเอง และประกาศใช้ความสามารถของการ์ดนั้น โดยความสามารถของการ์ดแต่ละใบมีดังนี้ การ์ดหมายเลขศูนย์ การ์ดหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นใหญ่ ถ้าเพื่อนๆถือการ์ดใบนี้ไว้จนจบเกม การ์ดใบนี้จะสามารถชนะการ์ดหมายเลขสิบ การ์ดราชาต้าวเหมียวได้ การ์ดหมายเลขหนึ่ง การ์ดหมอปลาพยากรณ์ เพื่อนๆจะได้ทายหมายเลขการ์ดบนมือผู้เล่นคนอื่นหนึ่งคน แต่จะทายว่าเป็นหมายเลขหนึ่งไม่ได้ ถ้าทายถูกผู้เล่นคนนั้นจะแพ้ทันที แต่ถ้าทายผิด ผู้เล่นคนที่ถูกทายจะบอกได้แค่ว่าทายผิดแล้วเพื่อน แล้วก็ไม่ต้องเปิดให้ดูว่าเป็นเลขอะไร การ์ดหมายเลขสองการ์ดกับดักหนู เพื่อนๆจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบมาดู จากนั้นสอดกลับเข้ากองการ์ดในตำแหน่งไหนก็ได้ แต่จะต้องไม่ให้คนอื่นเห็น กรณีที่มีการ์ดกองจั่วเหลือใบเดียว ให้เปิดดูแล้ววางกลับที่เดิม หรือกรณีที่ไม่เหลือการ์ดในกองจั่วแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไร แค่เปิดใช้ความสามารถของการ์ด แต่ก็ไม่ส่งผลใดๆ การ์ดหมายเลขสามการ์ดกระต่ายหมายฟัน ให้เพื่อนๆเลือกดูการ์ดผู้เล่นคนอื่นหนึ่งคน จากนั้นนำการ์ดมาเปรียบเทียบหมายเลขกัน โดยไม่ให้คนอื่นเห็น หากหมายเลขของใครต่ำกว่า จะถูกกำจัดออกจากเกม แต่ถ้าการ์ดหมายเลขเดียวกัน ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น การ์ดหมายเลขสี่การ์ดกระดองป้องกัน ถ้าเพื่อนๆใช้การ์ดใบนี้ จะได้รับการป้องกันจาก action ของการ์ดอื่นๆ ทั้งหมดหนึ่งรอบการเล่น การ์ดหมายเลขห้าการ์ดงูจงงง ถ้าเพื่อนๆใช้ความสามารถของการ์ดใบนี้ จะได้บังคับผู้เล่นหนึ่งคน ให้เปิดเผยการ์ดในมือ และวางไว้ที่ด้านหน้าตนเอง จากนั้นจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แต่ถ้าในกองจั่วหมดให้หยิบการ์ดที่วางคว่ำแยกไว้ตั้งแต่แรก การ์ดหมายเลขหกการ์ดเมื่อหมาขาขูด เพื่อนๆสามารถแอบดูการ์ดที่คว่ำแยกไว้ตั้งแต่เริ่มเกม และเลือกได้ว่าจะสลับการ์ดบนมือหรือไม่ การ์ดหมายเลขเจ็ดการ์ดแมงมุมสุ่มโยน ให้เพื่อนๆรวบรวมการ์ดทั้งหมดจากทุกคน รวมทั้งกองจั่ว จากนั้นสลับรวมกัน และแจกกลับให้ผู้เล่นทุกคนคนละหนึ่งใบ การ์ดหมายเลขแปดการ์ดปูเสฉวนแลกบ้าน เพื่อนๆจะได้แลกการ์ดบนมือกับใครก็ได้ การ์ดหมายเลขเก้าการ์ดไม่ใช่สัตว์เลี้ยง เพื่อนๆจะได้แลกการ์ดบนมือกับใครก็ตามที่ถือการ์ดราชาเต้าเหมียว การ์ดหมายเลขสิบการ์ดราชาเต้าเหมียว หากเพื่อนๆถูกบังคับให้ใช้ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็จะแพ้เกมในทันที แต่ถ้าถือไว้จนจบเกมก็จะเป็นผู้ชนะ ยกเว้นคนที่ถือการ์ดหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นใหญ่ก็จะได้รับชัยชนะไปแทน เมื่อการ์ดกองจั่วหมดจะถือว่าจบรอบทันที ให้ผู้เล่นที่ยังเหลือรอดในเกมนำการ์ดมาเปรียบเทียบกัน ถ้าของใครเลขสูงที่สุดเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเสมอกันให้ดูการ์ดที่ใช้งานหน้าผู้เล่น ว่าของใครเลขสูงกว่ากัน คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ ผู้ชนะจะได้หยิบโทเค็นมงกุฎหนึ่งชิ้น โดยมีเงื่อนไขการครอบครองมงกุฎดังนี้ ผู้เล่น สองถึงสาม คนต้องมีโทเค็นมงกุฎสามชิ้นจะเป็นผู้ชนะและจบเกมทันที ผู้เล่น สี่ถึงหก คนต้องมีโทเค็นมงกุฎสองชิ้นจะเป็นผู้ชนะและจบเกมทันที จบกันไปแล้วกับเกมศึกป่วนก๊วนต้าวเหมียวเป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งเลยหากเราสอนผิดพลาดประการใดหรืออยากสอบถามเราเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเราได้เลยเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรแล้วเจอกัน